อ่าถามว่าทำไมเราต้องไหว้เทพด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมต้องไหว้เทพด้วยนะครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยเทพก็จะมีหลายองค์นะครับนะ อาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆว่าอย่างพระพิฆเนศเนี่ย ทำไมต้องไหว้เทพทำไมต้องไหว้พระพิฆเนศทำไมนะครับ
อืม
อันแรกเลยนะครับอาจารย์จะบอกงี้ครับ อันเนี้ยอาจารย์จะตัดลงลงลงใน TikTok ด้วยนะนะลงในคลิปย้อนหลัง TikTok ด้วยนะครับอาจารย์จะตัดลงนะครับ ขอเวลาตรงนี้ห้านาทีที่จะเล่าเนาะ นะครับ เทพเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่มีคุณธรรมพระพุทธเจ้านะครับท่านสอนเราให้ไหว้ใครครับ บูชา ผู้ที่ควรบูชา ผู้ที่ควรบูชาคือใครครับพ่อแม่และคนดี เราไหว้เทพ ก็คือเราไหว้คนดี เพราะว่ากว่าเขาจะเป็นเทพได้เขาบำเพ็ญบารมีมาเท่าไหร่นึกออกไหมฮะ เออหรือเราจะไหว้แค่พระเราเจอคนดีๆเราไม่ไหว้เลย ถูกไหม นะครับ อาจารย์ยกตัวอย่างอย่างเช่นพระพิฆเนศเนี่ยครับ ทำไมเราต้องไหว้พระคเนศ ทุกคนดูมุมดูมุมดูมุมนี้ของอาจารย์นะมุมนี้มีเศียรพระคเนศทุกคนดูดีๆนะครับ พระพิฆเนศเนี่ยนะครับเศียรจะเป็นช้าง นะครับคุณธรรมของพระพิฆเนศก็คือเขาบอกว่าไหว้พระพิฆเนศแล้วเนี่ย พระพิฆเนศเนี่ย เป็นปฐมบูชา เวลาจะทำการสิ่งใดถ้าบูชาพระพิฆเนศแล้วเนี่ยนะครับ จะ เป็นเทพเจ้าที่ปัดเป่าอุปสรรคทั้งอุปสรรคทั้งหลาย และเป็นเทพเจ้าในการประสบความสำเร็จ ใครอยากใครทำอะไรอยากอยากทำแบบราบรื่นแบบไม่มีอุปสรรคไหม ใช่ไหม และทำไมล่ะทำไมท่านถึงเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและเป็นผู้ปัดเป่าอุปสรรคล่ะครับและต้องบูชาก่อนองค์แรกด้วยนะ นะครับทำไมครับ อย่างที่หนึ่งเลยครับ มันเป็นบุคลาธิฐาน นะครับเป็นบุคลาธิฐานบุคลาธิฐานคืออะไรครับบุคลาธิฐานคือสิ่งที่ เขาทำเพื่อเป็นอนุสรณ์สอนเราอีกทีหนึ่ง พระพิฆเนศมีเศียรเป็นช้างครับหมายถึงเวลาที่เราจะเริ่มต้นอะไรกันแล้วแล้วแต่นะ คำว่าเศียรเป็นช้างคือเราต้องใช้ปัญญา กำลังของปัญญา นะครับมีพลังประดุจช้างสาร ในการที่จะแก้ไขอุปสรรคทั้งหลาย นะครับ เห็นไหมเศียรช้างอ่ะช้างหมายถึงปัญญาครับ หมายถึงปัญญาที่ใหญ่โตหมายถึงเราต้องมีการเรียนรู้มีการ อ่าเอาองค์ความรู้ทั้งหลายเนี่ยมาช่วยในการทำงาน ใบหูที่กว้างก็ต้องฟังให้มาก นึกออกไหมครับ เออ ฟังให้มาก ฟังให้รอบด้าน ฟังแล้วเอามาคิด ถึงจะเป็นใบหูกว้าง ใช่ไหมคุณนุ้ย นะครับ
ใช่ค่ะ
เออ นี่คือหลักการไง แต่ไม่มีใครรู้
อืม
นะครับ
อืม
ตาหยีเล็กคืออะไรครับ โฟกัส นะครับ เพ่งไปที่เป้าหมายที่คุณจะประสบความสำเร็จ เช่น ถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจการขายเนี่ย คุณเพ่งเลย เป้าหมายคือปีนี้กูจะเอาให้ได้สิบล้าน ไม่ได้กูยอมตาย ใครกล้าทำอย่างนี้มั่ง เออ อืม นะครับ เพราะอะไรรู้ไหม คนที่พูดอย่างเงี้ยมันจะทำสุดตีนเลยนึกออกไหมฮะ ไม่ ไม่ยอมที่จะหยุด อ่ะ นะครับ เนี่ยคือตาเล็ก แล้วยังไงอีกครับ จมูกยาว เป็นงวง หมายถึงอะไรครับ หมายถึงคุณต้องมีวิสัยทัศน์ ที่กว้างไกลครับ นะครับ เพราะจมูกใช้ทำอะไรฮะ ดมกลิ่นใช่ไหม ต้องมีการคาดการณ์ ต้องมี passion ต้องมีวิสัยทัศน์ และต้องมี mindset เห็นไหมฮะ แล้วทำไมถึงมีงาเดียว นะครับ นะ พระพิฆเนศมีงาเดียวนะครับ บางตำราก็อยู่ขวา บางตำราก็อยู่ซ้าย ทำไมถึงอยู่ซ้ายอยู่ ทำไมถึงมีงาเดียว ก็เพราะว่าไปโดนขวานของปรสุราม อันนี้เล่าแต่เป็นตำนานเนาะ นะครับ ปรสุรามก็คืออวตารหนึ่งของพระนารายณ์เพื่อมากำราบ กษัตริย์ที่บ้าอำนาจนะครับ นะ นะ ไปฆ่าฤาษีในครอบครัวของปรสุรามตายหมดเลยนะครับ ทั้งฤาษีทั้งลูกเมียตายหมดนะครับ ก็ปรากฏว่า พระรามก็เลยอวตารมาเป็นปรสุราม ไม่ใช่พระรามสิพระนารายณ์เนาะ นะครับ นี่ แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของพระศิวะ พระศิวะก็เลยประทานขวานให้นะครับ เอาไปกำราบ ทีนี้พอปรสุรามเนี่ยนะครับทำภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยก็เกิดอหังการนะครับคำว่าอหังการก็คืออวดดีนะครับ เพราะว่าไปฆ่าคนไว้เยอะฆ่าเขายกโคตรมาหลายหลายหลายเชื้อสายชาวอารยันอะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับ ปรากฏว่า ก็จะขึ้นไปกราบพระศิวะผู้เป็นอาจารย์ พระศิวะกำลังเข้าฌานแล้วก็สั่งพระคเนศว่า เออ ถ้ามีใครเข้ามาเนี่ย ถ้าไม่ได้รับคำสั่งจากพระศิวะห้ามคนเข้าเฝ้าเด็ดขาด นะจนกว่าพระศิวะเนี่ยจะออกจากฌานนะครับ ก็ปรากฏว่าพระพิฆเนศก็เฝ้าประตู ปรสุรามก็เข้ามาถึงเขาไกรลาศครับ มาก็พยายามจะเข้าเฝ้า พระคเนศก็ขวาง ปรสุรามไม่รู้จักพระพิฆเนศครับ ก็เกิดการต่อสู้กัน ทุกท่าที่ต่อสู้เนี่ยปรสุรามใช้ท่าไม้ตายกะพลิบ ฝ่ามือเนี่ยนะครับ เด็กคนนี้จะต้องแหลกเป็นผุยผง ใช้ท่าสังหารแต่ละท่า แต่พระพิฆเนศเนี่ยนะครับ ท่านก็หลบได้แล้วก็ใช้ท่าเดียวกันในการโต้ตอบกับปรสุราม สู้กันถึงสามวันสามคืนครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ปรสุรามเกิดความโมโหด้วยโทสะอย่างรุนแรงนะครับ ก็เลยเสกเรียกขวานของพระศิวะมาแล้วก็ขว้างขวานนั้นเพื่อที่จะสังหารพระคเนศ พระพิฆเนศเนี่ยนะครับ พอเห็นว่าเป็นขวานของพระราชบิดา คุณธรรมของพระพิฆเนศก็คือ ท่านไม่ตอบโต้ครับ ท่านหันเอางาข้างหนึ่งไปรับขวานของพระบิดา เปรี้ยงเข้าไปนะครับ งาก็เลยหักไปข้างหนึ่งนะครับ สะเทือนถึงพระแม่อุมานะครับ พระแม่ปารวตีกับพระศิวะนะครับ ก็เลยเกิดการทะเลาะกันเรื่องใหญ่สิครับนี่ <laughs> สะดุ้งตื่นเลยนะครับนะก็เกือบจะเกิดสงครามแต่พระพิฆเนศห้ามเอาไว้นะครับอ่าแล้วก็ได้สอนปรสุรามนะฮะงาเดียวของพระพิฆเนศนั้น จึงเป็นเอกลักษณ์ พระศิวะก็จึงประทานนามว่าพระพิฆเนศคือเอกทันตะนะครับ คือการอดทนมุ่งมั่นนะครับ ดันไปให้ถึงเป้าหมายนะครับอ่าไม่ใช่ว่าคิดว่าจะทำให้ได้ปีนี้สิบล้าน แต่ก็ไม่ทำอะไรเลยนะ วันนี้ไม่เคยทำอะไรเลย ไม่เคย list ไม่เคยสร้างตาราง ไม่เคยทำอะไร โอ้ยนะฮะ ต่อให้อีกร้อยปีเลยอะ ถูกไหมฮะ แล้วทำไมถึงมีกายเป็นคนทราบไหมครับ เพราะเป้าหมายยังคงเดิม แต่ถ้ามีเหตุการณ์อะไร ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น จะมีการพลิกแพลงตามสถานการณ์ครับ เป้าหมายยังคงเดิม แต่อาจจะเปลี่ยนแปลงวิธีการก็ได้นึกออกไหมฮะ เห็นไหม นั่นคือบุคลาธิฐานของพระพิฆเนศงั้นคนที่จะบูชาพระพิฆเนศตรงคุณต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย นี่คือคุณธรรมเบื้องต้นของเทพครับ